ผ่านเรื่องราวมรสุมชีวิตหนักๆมาหลายเรื่องนะครับ ตอนนี้ไม้สาวพราวเสน่ห์มาชาวัฒนพานิชก็งานพุ่งชนไม่ว่าจะเป็นงานหนังละครรวมถึงงานเพลง ที่หวนมาเป็น partner กับอดีตต้นสังกัดนะครับแกรมมี่ซึ่งเธอก็ตั้งใจจะขอลุยงานอย่างเต็มที่โดยไม่คิดเรื่องอื่นเลยนะครับ
ค่ะก็เป็นแต่ในลักษณะที่ชากลับมาเนี่ยเอ่อคือตอนนั้นพี่เล็กแกก็บอกว่าออกไปข้างนอกเนี่ยมันวุ่นวายมากก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ชาก็เลยกลับเข้ามาในการที่แบบว่าชาก็ทำในส่วนของชาตรงไหนพี่เล็กบอกว่าอยากจะให้ทางด้านแกรมมี่ช่วยก็ว่ามาตรงไหนที่ตัวเองจะทำเองตัวเองก็ทำไป ก็คือลักษณะเป็นเอ่อเหมือนค่ะเป็นลักษณะแบบอีกแบบหนึ่งนะคะเป็น เป็น partner ค่ะก็ตอนนี้ออกมาก็คือข่าวลือกันหรือเรื่องจริงนะคะก็หลายคนชอบนะคะแล้วก็โดยเฉพาะชาก็รู้สึกภูมิใจที่ชาได้แต่งเพลงอีกครั้ง feedback กลับมาค่อนข้างดีอะค่ะคนก็บอกว่าพี่ชาภาษาพี่ชาเนี่ยแบบตรงดีแล้วก็ ด้วยดนตรีก็ เป็นดนตรีที่ไม่ไม่ไม่ซ้ำแบบอย่างที่ที่ชาเคยร้องนะคะแล้วก็ รวมทั้งมิวสิกวิดีโอก็ออกมาแล้วก็เป็นมิวสิกวิดีโอที่ก็แปลกๆดีไม่เคยเห็นมิวสิกวิดีโอในลักษณะแบบนี้นะคะที่ที่ชาก็ ถ่ายถ่ายถ่ายทำไปแล้วก็คิดไอเดียที่แบบอยากได้อะไรที่มัน slow แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองเราไปหาดูกันแล้วยังจะมีละครของกายอีกซึ่งก็กำลังดูกันอยู่ว่าเพราะว่าทางเขาจะให้แบบว่าเราทำเพลงด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ มีหนังอีกอะไรเงี้ยนะคะก็กำลังแบ่งช่องไฟนี่อยู่เนี่ยค่ะว่าจะยังไงดี
แล้วเมื่อกี้เราถ่ายหนังเป็นหนังอะไรยังไงครับพี่ชา
เอาเป็นว่าตอนนี้ที่พูดได้อันแรกเลยก็คือละครก่อนละกันนะคะก็คิดว่า ละครเป็นยิ่งเป็นละครรัก romantic comedy ซึ่งชาก็ไม่เคยเล่นกับพี่ก้องมาก่อน ก็กำลังจะฉายเร็วๆนี้แล้วนะคะส่วนหนังเนี่ยชาต้องขอโทษจริงๆชาคิดว่าขอให้เขาเป็นคนพูดเองดีกว่านะคะ
ซึ่งเธอก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้เธอมีกำลังใจกลับมาทำงานที่รักได้ในทุกวันนี้ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าที่ผ่านมานะคะชาก็ ผ่านพ้นสิ่งอะไรต่างๆมาได้มีกำลังใจมาได้ก็เพราะแฟนแฟนเพลงทุกคนนะคะรวมทั้งพี่ๆนักข่าวด้วยนะคะที่ก็ ในบางเล่มก็เขียนช่วยในสิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่าชาคิดว่าอย่างชาเองอะไรคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ความถูกต้องชาก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะคะและชาก็จะพยายามทำงานให้ดีที่สุดเหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำมาเพราะว่าชาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะคะแต่ว่าบางครั้งคนเรามันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ชีวิตไม่ได้ราบเรียบตลอดเวลาขอบคุณสำหรับกำลังใจแล้วก็ความรู้สึกที่ดีที่คนยังให้ชามาตลอดเวลาขอบคุณมากค่ะ
ไงครับก็ขอให้พี่ชามีความสุขสนุกกับการทำงาน แล้วก็จะคอยติดตามผลงานของพี่ชาต่อไปนะครับ